สาม สิ่งที่ควรทำเมื่อเป็นมะเร็ง หนึ่ง ดูแลโภชนาการ กินอาหารที่มีประโยชน์ เน้นอาหารที่ให้พลังงานและมีโปรตีนสูง เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ หากไม่เพียงพอ สามารถเสริมด้วยอาหารทางการแพทย์ที่ฉลากระบุข้อมูลครบถ้วน และมีเลขสารบบอาหาร สิบสาม หลักในกรอบเครื่องหมาย ORYOR และใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือนักกำหนดอาหาร สอง ดูแลสุขภาพช่องปาก ใช้แปรงสีฟันที่มีขนอ่อนนุ่ม ใช้ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์รสไม่เผ็ด น้ำยาบ้วนปากต้องไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากควรซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ บรรจุภัณฑ์ปิดสนิทเรียบร้อย มีเลขที่ใบรับจดแจ้งบนฉลาก สาม ป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่แออัด ดื่มน้ำสะอาด พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายตามความเหมาะสม ใช้หน้ากากเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือที่ได้รับอนุญาตจาก ORYOR ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ เซฟ แชร์ และรีโพสต์ให้ด้วยนะคะ